สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็พาน้องใหม่มา วัดที่อยู่ใหม่ครับ วัดที่แบบจะเอาช้างจะเอาน้องใหม่มามัดหน้าบ้านนะครับ ก็เมื่อวานเพิ่งปรับที่ไปนะครับ ก็เลยจะเอาน้องใหม่มาวัดโซ่ ดูว่าจะฝังตอหม้อจะขุดตอหม้อตรงไหน แล้วก็ทำที่มัดน้องใหม่นะครับ นี่ครับ เมื่อวานเพิ่งปรับที่เสร็จครับ ก็เลย เอาน้องใหม่มาวัดก่อนนะครับ วัดโซ่ก่อนว่าความยาวของโซ่จะถึงกำแพงหรือเปล่า ก็ตอนนี้ดินก็ยังไม่แข็งตัวนะครับ เพราะว่าเพิ่งปรับที่เมื่อวาน แล้วก็ ดินก็ยังเป็นดินใหม่อยู่นะครับ ต้องรอให้ฝนสัก2 รอบ 3 รอบแล้วถึงจะเอาน้องใหม่มามัดได้ครับผม เพราะตอนนี้ก็ ถ้าเราเอามามัดเลยฝนตกมานี่แย่แน่นอนครับ จะเฉอะแฉะมากจะเละหมดเลยครับ ก็เลยว่าจะฝังตอหม้อก่อน แล้วก็ค่อยเอาน้องใหม่มามัด ให้ดินแข็งตัวก่อน แล้วก็จะเอาทรายลงครับ ก็คิดว่าถ้าคลอดลูกก็จะให้คลอดตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ปรับพื้นที่ให้เขาแล้วครับ ปรับพื้นที่ให้น้องใหม่แล้วครับผม นี่ครับน้องใหม่ กินหญ้าอยู่ ส่วนผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บ้านผมก็จะอยู่หน้า ตรงนี้ครับ ส่วนน้องใหม่ก็จะนอนตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะทำโรงช้างให้เขาตรงนี้แหละครับ รอดูก่อนว่า ให้ดินแข็งตัวก่อนครับ แล้วก็จะ เอาทรายมาลง พอทรายมาลงเสร็จแล้วก็จะทำตอหม้อ แล้วก็จะพอเขาคลอดลูกก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งครับผม ก็เลยเอาน้องใหม่มาวัดที่ก่อนครับ ว่าพออยู่ได้ไหมโซ่ถึงไหม ถึงกำแพงเขาหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าเราวัดไม่ถึง ถ้าเราไม่ได้วัด ถ้าไปถึงกระเบื้องตรงนี้เขาก็จะเล่นนะครับ กลางค่ำกลางคืนฝนตกมาเขาจะเล่น บางทีเรากลัวเขาไปเล่นกระเบื้องเขาแตกนะครับ เราก็ต้องวัดก่อนถอย ก็วัดก่อนครับ เมื่อวานเพิ่งปรับที่เสร็จครับผม ก็ว่าจะขุด ฝังตอหม้อตรงที่ผมเอาเสียมปักไว้นะครับ ก็ วัดดูแล้วก็ไม่ถึงครับ มัดสั้นๆ ให้เขานอนตรงนี้ครับ เราจะได้ดูแลเขา สะดวกขึ้นเวลาเขาปวดท้องคลอดลูกอะไรเงี้ยครับ มีอาการคลอดลูกคลอดอะไรเงี้ยครับ เราจะได้ เพื่อนฝูงก็จะได้มาช่วยเหลือกันได้ง่ายครับ เพราะติดกับถนนเลยครับ เวลาเพื่อนฝูงมาช่วย เวลาเขาเจ็บท้องจะคลอดน้องนะครับ เราก็จะ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ นี่ครับน้องใหม่ น้องใหม่กินหญ้าอยู่ครับ เอาละฮะ นิ่ง ก็ปล่อยให้เขาวัดพื้นที่ก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละนิดครับ ก็จะเอาทรายลงมาเอาทรายลงสัก2 รถ จะให้พื้นที่แน่นแล้วก็จะปรับใหม่ครับ ก็ตอนนี้ก็วัดไปก่อนครับวัดพื้นที่ไปก่อน ต้องเอาน้องใหม่มาวัดนะครับไม่มาวัดไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นก็ไปเล่นกับ กลางค่ำกลางคืนถ้ามัดยาวนะครับจะเล่นกระเบื้องเข้าหมด นางมานี่เร็วเดินหน้ามา มานี่นี่ครับมา มานี่มามา มา มา มาเร็ว นี่ก็เป็นที่ที่ผมเพิ่งปรับเมื่อวานครับ มา ก็จะทำโรงช้างนี่แหละครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำหรอกครับเพราะว่ารอดูก่อนครับ ยังรอดู ให้ดินแห้งก่อนนะครับ น้องใหม่มานี่กินหญ้าเร็ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก่า ตอนที่ยังไม่ได้รื้อนะครับ ตอนนี้รื้อหมดแล้วครับก็เลยโล่งหน่อย นี่ครับน้องใหม่กินหญ้าอยู่ครับ เพราะว่าตรงที่ผมมัดทุกวันนี้คือไกลนะครับไกลจากบ้านประมาณ500 เมตรนะครับ คือกลางค่ำกลางคืนบางทีไม่ได้ฝนตกอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปดูเขานะครับ แต่ถ้ามัดตรงนี้คือเราได้ดูเขาตลอดเวลานะครับเวลาเราตื่นกลางค่ำกลางคืนก็ได้ตื่นขึ้นมาดูเขาครับช่วงตีหนึ่งตีสองอย่างนี้เราก็ลุกขึ้นมาดูเขาได้ว่าเขามีอาการแบบไหนบ้าง แต่ถ้าอยู่ข้างหลังนู้นมันไกลบางทีเราก็ไม่ได้ไปดูเขา ก็เลยคิดว่า เอามาไว้ใกล้บ้านดีกว่าครับเพราะว่าเขาก็ท้องแก่แล้วจะได้ดูอยู่ใกล้ๆเขาดูแลเขาได้ง่ายๆครับ นี่ครับ ถ้าฝนมานี่ก็เละหมดนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าดินเพิ่งลงดินให้เขาแบบ ให้เขาขุดดินข้างล่างขึ้นมานะครับขุดขึ้นมาแล้วก็มาถมข้างบนแล้วก็เอาพวกเศษไม้เศษหญ้าอะไรลงไปฝังคืน ทีนี้พอฝนตกลงมานี่ก็จะแฉะก่อนรอให้ ทิ้งไอ้ฝนตกทิ้งช่วงประมาณ2 สัปดาห์หรือประมาณ 2-3 รอบนะฮะให้ดินแข็งตัวเสร็จแล้วก็ค่อย เอาน้องใหม่มามัดแต่ผมว่าผมจะเอาทรายลงก่อนครับสัก2 รถให้อยู่ข้างบนฝังหน้าดินไว้ก่อน คือจะทำให้ดินแข็งตัวขึ้นนะครับ นี่ครับจะได้อยู่ใกล้ๆกันครับ น้องใหม่ก็จะอยู่ใกล้ๆบ้าน จะได้คลอดลูกใกล้ๆบ้านครับพอเวลาเพื่อนฝูงมาช่วยก็จะได้อยู่ใกล้ๆกัน นาง เดินไปไหนเนี่ยฮะ ไปวัดดูสิไปเลยเดินไป มานี่จะพาไปวัดที่ก่อนมานี่เดินมา มานี่เดินมานี่มานี่มา มานี่ก่อน นี่ครับ มานี่เลยมา มานี่เลย มานี่ วัดดูก่อนเร็วมา มานี่ก่อนเดินมา มานี่ก่อนเร็ว เดินหน้ามา เดินหน้ามามานี่มา เดินมายืนเลยยืนดีๆนี่ครับ บนสูงยกมือขึ้นสูงบนยกมือขึ้นเร็วลูก คนสวยยกมือขึ้นสูงบนยกมือขึ้น สูง สูงบนเลยสูงบนยกมือขึ้นสูงน้องใหม่ สูงบนสูงบนสูง บนสูงยกมือขึ้นสูงนั่งสูง สูงเออสูง นี่ครับสูงบนสูงเสียงด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวยสวัสดีค่ะเสียง คุณสวัสดีค่ะก่อนนางเร็วสูงสวัสดีค่ะเสียงเร็วเสียงดี ค่ะเสียงก่อนเสียง ค่ะก่อนสวยสวัสดีค่ะ เสียงค่ะ ค่ะก่อนเสียง ดังๆเสียง สวัสดีค่ะเสียงเร็วคุณเร็ว เสียงเร็วสวัสดีค่ะก่อน นี่ครับนี่ก็จะฝังตอหม้อตัวนี้นะครับ มานี่ยืนมานี่เร็วมานี่เร็ว มา เอานี่นี่ครับ วัดตอหม้อแล้วครับ นี่ครับระยะโซ่ที่เราวัดไว้ ก็จะวัดขนาดนี้ครับ ครับ ก็จะวัดไว้ให้เขายาวขนาดนี้แหละครับจะอย่าให้เขาถึง กระเบื้องครับถ้าถึงกระเบื้องนี้เขาเวลากลางคืนเขาจะเล่นนะครับ ถอยเอานิ่งเอา นี่ครับ เอาเห็นไหม เดี๋ยว ถอยไปไหนฮะมานี่เดินมานี่มา มานี่มามา มา มา มามา มาเร็ว เล่นดินแล้วมานี่มา มา เดินมาวัดโซ่ก่อนเร็ว แน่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 มานี่เร็วเดินหน้ามา เร็วเร็วนะนางเร็ว ทำอะไรนะจะกินดินบ่ ขอบคุณค่าก่อนสวัสดีค่าก่อนสวย สวัสดีค่ะเสียงค่า ดังๆเสียงสวยสวยสวยค่าก่อน ดังๆค่า เสียงก่อนค่าเสียง ดังๆเสียงดีๆ ดีๆดีๆดีๆสวยสวัสดีค่ะสวย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก พูดง่ายๆสวัสดีค่ะก่อน FC สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงเนาะลูกเอ้ย นี่แหละครับน้องใหม่ บางวันก็ ขยัน บางวันก็ ไม่อยากทำครับนี่ครับดูครับเล่นแล้ว นี่ครับไม่มีอะไรครับเล่นอย่างเดียว ดูครับนี่นะครับ แน่แน่กี่ เหยียบตะขอทิ้งหมดแล้วโอ้ยอีนี่ไหม น้องใหม่ในมั่วจริงๆดูคือเหยียบตะของอเลยครับดู ครับ โอ้ยน้องใหม่นี่จักว่าทำอะไร หาหน้ามาลูกเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แล้วก็สีดอดาวสีดอน้อยแล้วก็ ลุงกงศูนย์ป้าติ๊กนะครับขอบคุณน้องมากนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่พวกพี่ๆได้ ให้กำลังใจ นาง เล่นอะไรนี่น้องใหม่ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ